ดาวอังคารค่ะย้ายเข้าสู่ราศีมีนแล้วนะคะ เมื่อวันก่อนที่ผ่านมานี่เองค่ะ แล้วเราก็ได้เปิดโหวตกันในหน้าเพจ Fon Future กันแล้วนะคะ ว่าชาวราศีไหนจะเป็นผู้ชนะและได้รับคำทำนายเป็นราศีแรกนะคะ แล้วก็ใครที่มาคอมเมนต์ราศีของเรา เราก็จะส่งลิงก์ไปให้นะคะ ลิงก์คำทำนายไปให้นะคะ และผู้ชนะในรอบนี้ค่ะก็คือชาวราศีมีนนั่นเองค่ะ เราก็จะมาเริ่มต้นคำทำนายกันที่ชาวราศีมีนกันก่อนเนาะ ชาวราศีมีนค่ะ มีดาวอังคารนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนภพกดุมภะกับภพสุภะค่ะ แล้วการย้ายของดาวอังคารในครั้งนี้นะคะ เข้าสู่ราศีมีนก็ส่งผลให้ชาวราศีมีนค่ะ มีโอกาสที่จะมีเรื่องกับเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้ใช้เงินเนาะมีเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งนะคะ จะได้ใช้เงินแลกมาด้วยซึ่งตำแหน่งหรือหน้าที่การงานหรือชื่อเสียงใช้เงินสร้างชื่อเสียงของตนเองขึ้นมานะคะ ลงทุนอาจจะใช้เงินไปลงทุนเพื่อให้ได้เกี่ยวกับการได้พบเจอผู้คนหรือว่ามีคนที่รู้จักมากหน้าหลายตา หรือเสียเงินไปกับการเดินทาง แต่ว่าการเดินทางที่เราได้เสียเงินไปครั้งนี้นะคะ ได้มาซึ่งความคุ้มค่าในเรื่องของหน้าที่การงานตำแหน่งหรือว่าการศึกษาต่อค่ะของชาวมีนค่ะ ต่อมาชาวราศีเมษกันบ้างนะคะ ชาวราศีเมษค่ะ มีดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวเลยเนาะและครั้งนี้นะคะ ดาวอังคารก็ได้ย้ายเข้าสู่ภพ วินาศของชาวราศีเมษนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษค่ะขอให้ระมัดระวังนะคะ เรื่องเสียหาย เพราะเกิดจากตัวเองเนี่ยแหละค่ะ เกิดจากตนเองนะทำให้เกิดเรื่องของเสียหายหรือว่าเรื่องของความวุ่นวายเกิดขึ้นโดยที่มันไม่สามารถจะโทษใครได้เลย <laughs> ไม่สามารถโทษใครได้เลยนะคะ เพราะว่าความผิดพลาดทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะตัวเรานี่เอง เพราะฉะนั้นช่วงนี้ทำอะไรก็อย่าประมาทพลั้งเผลอเลยนะคะ มีโอกาสที่จะ สร้างความเดือดร้อนให้ตัวเองได้เนาะต่อมาชาวราศีพฤษภค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ มีดาวอังคารค่ะ เป็นดาวประจำภพ วินาศและก็ภพปัตตนีนะคะ และการย้ายในครั้งนี้ของ ดาวอังคารนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีพฤษภค่ะ ระมัดระวังนะคะ จะมีเรื่องเสียหาย เพราะว่าเกิดจากเพศตรงข้ามนะคะ หรือว่าความเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเกิดขึ้นเพราะเพศตรงข้ามนำมานะคะ คนบางคนเข้ามาหาเรานะคะทำให้เกิดความวุ่นวายในชีวิตได้ แล้วก็ระมัดระวังคนใกล้ชิด คนรักหรือว่าหุ้นส่วนคู่สัญญานะคะ อาจจะทำให้เราต้องเดือดร้อนหรือเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็ระมัดระวังการโดนหลอกหรือว่าการโดนหลอกใช้งานอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องทำงานโดยที่ไม่ได้รับการผลตอบแทนหรือว่าโดนหลอกอะไรบางอย่างจากคนใกล้ชิดสนิทสนมด้วยเนาะ ต่อมาชาวราศี มิถุนกันบ้างนะคะ ชาวราศีมิถุนค่ะมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนภพลาภะแล้วก็ภพอรินะคะ และการย้ายครั้งนี้ค่ะ มีผลส่งผลให้นะคะ มีลาภผลจากเรื่องของการงานค่ะ หรือได้ลาภจากการทำงานนะคะ แต่ลาภผลอันนี้ค่ะ คงต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยสักนิดนึงเนาะแล้วก็แลกมาด้วยอุปสรรคสักหน่อยนึงนะคะหรือว่าเรามาพูดง่ายๆเปรียบเทียบนะคะ เราอาจจะได้โปรเจกต์ก้อนใหญ่มาเนาะได้โปรเจกต์มารู้แล้วโอ้โหโปรเจกต์นี้เป็นใหญ่มากได้เงิน รู้แล้วว่าจะได้เงินขนาดไหนนะคะ หรือใครที่เปิดร้านอยู่จู่ๆเฮ้ยร้านมีชื่อเสียงขึ้นมามีการรีวิวมีการบอกต่อวู้ลูกค้าแห่เข้ามาเลยนะคะ ได้ลาภได้โชค ได้ลาภได้เงินเข้ามาแต่ก็ต้องเนาะแลกมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยนะเรียกง่ายๆก็เอาหน่ะเอาหน่ะเอาละกันดีกว่าเหนื่อยหน่อยเพื่อให้ได้เงินดีกว่าคนหลายๆคนที่ในช่วงนี้เนาะแบบเฮ้ยลุ่มๆดอนๆเรื่องของหน้าที่การงานเนาะบางคนก็นั่งสบายๆตบยุงไม่มีรายได้เข้ามาไม่เป็นไรช่วงนี้หลายๆคนอยากจะเหนื่อยแล้วก็ได้เงินนะคะและชาวราศีมิถุนก็จะเป็นไปในช่วง ลักษณะคล้ายๆแบบนั้นด้วยเนาะต่อมาชาวราศีกรกฎกันบ้างค่ะชาวกรกฎค่ะมีดาวอังคารนะคะเป็นดาวประจำเรือนภพปุตตะแล้วก็ภพกัมมะค่ะและการย้ายครั้งนี้นะคะทำให้ชาวราศีกรกฎค่ะมีโอกาสได้เดินทางเพราะว่าเรื่องของการงานนะคะแต่การเดินทางครั้งนี้ค่ะจะทำให้เกิดสิ่งดีๆมีเรื่องราวดีๆค่ะมีความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองและในบางคนค่ะอาจมีผลต่อตำแหน่งเรื่องของการงานนะคะการปรับเปลี่ยนตำแหน่งเลื่อนขั้นหรือว่า มีผลเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานที่ดีมากยิ่งขึ้นเนาะ ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะให้การสนับสนุนในช่วงจังหวะนี้นะคะของชาวกรกฎค่ะต่อมาชาวสิงห์กันบ้างนะคะชาวสิงห์มีดาวอังคารนะคะเป็นดาวประจำเรือนภพพันธุและก็ภพสุภะนะคะเมื่อมีการย้ายของดาวในครั้งนี้ค่ะจะทำให้ชาวสิงห์ค่ะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะระมัดระวังผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านของเรานะคะดูแลเรื่องของสุขภาพการเจ็บป่วยไม่สบายอาหารการกินหยุกยาของท่านให้ดีๆนะคะ เพราะว่าดาวอังคารเข้าสู่ราศีมีนในครั้งนี้นะคะมีโอกาสที่จะ มีเรื่องเกี่ยวกับการเจ็บป่วยไม่สบายของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะสุขภาพของท่านได้แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับการสูญเสียทั้งเรื่องของระวังเรื่องของผู้ใหญ่แล้วว่าระวังเรื่องของทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆภายในบ้านนะคะอย่างเช่นรถหรือว่าบ้านที่ดินของเรามีโอกาสที่ต้องสูญเสียปรับเปลี่ยนซ่อมแซมนะคะมีเรื่องต้อง เสียไปด้วยเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินบ้านรถนะคะก็ขอให้ชาวราศีสิงห์ระมัดระวังให้ดีๆด้วยเนาะต่อมาชาวราศีกันค่ะชาวกันนะคะมีดาวอังคารนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนภพสหชะค่ะแล้วก็ภพมรณะนะคะและการย้ายครั้งนี้ค่ะชาวกันค่ะขอให้ดูแลคนรักให้ดีๆมีโอกาสที่คนรักของเรานะคะจะเจ็บป่วยไม่สบายได้หรือมีเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับความรักมีเรื่องเกี่ยวกับการพลัดพรากจากลาแยกจากคนรักบางคนต้องอยู่ไกลกันอยู่ที่ไกลๆกันหรือมีโอกาสถึงขั้น ต้องแยกกันด้วยนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะต้องประคับประคองสิ่งต่างๆในเรื่องเกี่ยวกับความรักและครอบครัวให้ดีๆเนาะพอเริ่มมีอารมณ์เริ่มอะไรแล้วขอให้ ชะลอชะลอนิดนึงชะลอเรื่องการตัดสินใจอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตความรักเนาะพอมีโอกาสที่จะพัดพรากจากลาได้เนาะเกี่ยวกับความรักนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ชาวกันระมัดระวังด้วยเนาะต่อมาชาวราศีตุลกันบ้างค่ะชาวตุลค่ะมีดาวอังคารนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนภพกดุมภะกับภพปัตตนินะคะและการย้ายครั้งนี้ของดาวอังคารค่ะก็ส่งผลให้ช่วงนี้ของชาวตุลนะคะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองหนี้สินนะคะมีโอกาสที่จะต้องเหน็ดเหนื่อยในการทำมาหากินหรือว่าหาเงินมากกว่าปกตินะคะแล้วก็มีเรื่องต้องใช้จ่ายเงินแบบว่าเก็บเงินไม่อยู่เนาะมีเรื่องต้องสูญเสียก็ระมัดระวังการเสียเงินเสียทองนะคะและมีโอกาสเสียเงินเสียทองเพราะว่าคนเข้ามาหลอกหรือมาขโมยไประมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของคู่หุ้นส่วนสัญญาคนรักนะคะเข้ามาหลอกแล้วก็นำเงินไปหรือมีโอกาสต้องเสียเงินไปเพราะเรื่องเหล่านั้นด้วยเนาะสำหรับชาวตุลค่ะต่อมาชาวราศีพิจิกค่ะชาวพิจิกค่ะ มีดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นการย้ายครั้งนี้ของดาวอังคารก็ส่งผลถึงชาวพิจิกค่อนข้างเยอะนะคะขอให้ชาวพิจิกค่ะระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับความสนุกสนานรื่นเริงจนเกินเหตุนะคะและก็จะทำให้เกิดความเจ็บป่วยไม่สบายนะคะต้องเดือดร้อนนะคะจากการที่เราแบบเรารู้สึกรื่นเริง <laughs> อาจจะเป็นช่วงคลายล็อกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เกิดความรื่นเริงนะคะ การหาความสุขหรือว่าการหาความสำเริงสำราญไปเที่ยวมากเกินไปนะคะก็จะเกิดเอฟเฟกต์มาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายของเราได้หรือว่าเกิดเรื่องวุ่นวายวุ่นวายได้หรือได้อีกแง่นึงนะคะชาวราศีพิจิกต้องระมัดระวังเรื่องเดือดร้อนอุปสรรคต่างๆที่เกิดจากบุตรบริวารของเรานำมาให้ด้วยต่อมาชาวราศีธนูค่ะชาวธนูมีดาวอังคารนะคะเป็นดาวประจำเรือนภพวินาศกับภพปุตตะค่ะและการย้ายครั้งนี้นะคะทำให้ชาวธนูค่ะมีโอกาสได้ลาภเป็นอสังหาหรือทรัพย์สินชิ้นใหญ่นะคะบ้านที่ดินแต่การได้โชคลาภในครั้งนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะระมัดระวังจะเกิดความเสียหายนะคะจากหลักทรัพย์หลักฐานบ้านช่องที่ดินนะคะเพียงแต่ว่าการเสียหายครั้งนี้อาจจะได้อะไรทดแทนกลับมาโดยที่มันแบบคุ้มค่าหรือว่ามากกว่าเดิมเนาะต้องอาจจะเสียก่อนแล้วก็ได้กลับมาประมาณนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังการสูญเสียด้วยแต่ก็มีโชคลาภเข้ามาด้วยนะคะต่อมาชาวราศีมังกรกันบ้างค่ะชาวมังกรค่ะมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนภพลาภะกับพันธุค่ะการย้ายครั้งนี้นะคะชาวมังกรจะมีโชคลาภชิ้นใหญ่จากพี่น้องเครือญาติค่ะหรือว่าจากการเดินทางค่ะจะนำโชคลาภมาให้นะคะมีการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะมีผู้ช่วยเหลือในเรื่องของที่ดินที่อยู่อาศัยบ้านช่องหรือว่าทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆค่ะต่อมาชาวราศีกุมกันบ้างค่ะชาวกุมนะคะมีดาวอังคารเป็นดาวประจำเรือนภพสหชากับภพกัมมะค่ะ เมื่อดาวย้ายครั้งนี้นะคะก็ขอให้ชาวกุมนะคะ มีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าอะไรมีโอกาสที่จะทำงานค่ะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวกุมอาจจะต้องบอกว่าหาช่องทางมากๆเยอะหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะเพราะว่าช่วงนี้มีโอกาสที่ชาวกุมค่ะจะจับงานขึ้นมาเป็นเงินเป็นทองได้อาจจะทำให้ชาวกุมนะคะมองเห็นเรื่องของช่องทางการทำงานที่เกิดรายรับมากยิ่งขึ้นนะคะมากขึ้นกว่าเดิมอาจจะแบบเฮ้ยพอเจอทางนี้แล้วเฮ้ยมันสามารถทำทางนี้ได้ด้วยนี่นาอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็มีโอกาสที่จะเปิดช่องทางใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานแล้วก็ได้รายรับมากยิ่งขึ้นหรือการงานของชาวกุมค่ะมีรายรับเข้ามามากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะค่ะโดยเฉพาะอาจได้ไอเดียดีๆหรือว่าได้ช่องทางจากเพื่อนฝูงพี่น้องนะคะแนะนำมาให้หรือเกิดจากการเดินทางไปที่ใหม่ๆสถานที่ที่ไม่ได้เหมือนทุกทีในชีวิตประจำวันนะคะอาจจะทำให้เรามีไอเดียหรือว่าได้งานอะไรเพิ่มมากขึ้นที่สร้างรายได้ให้กับเราของชาวกุมนะคะเอาล่ะครบทั้ง12ราศีแล้วนะคะและเดี๋ยวต่อไปมาติดตามอย่าลืมกดติดตามเพจ Fon Future ไว้นะคะเพราะว่าจะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของดวงการเปลี่ยนการย้ายดาวแล้วส่งผลต่อตัวเราแล้วก็ให้เราเตรียมตัวกันด้วยนะคะแล้วก็มีเรื่องของดวงรายสัปดาห์ด้วยค่ะวันนี้ไปแล้วรอฟังคอนเทนต์ครั้งใหม่นะคะสวัสดีค่ะ